เดี๋ยวนี้ตรงนั้นอ่ะ
ว่า
วันก่อนเราผสม เนี่ยออร์แกนิคคิลเลอร์กันตรงนี้เลยเนี่ย ผสมตรงนี้เลยเนี่ยนี่ถังอยู่ตรงนี้ นี่ผสมเลย
เข้างานเข้าแล้วเข้าไปสวนยัง
ผสมเสร็จปั๊บเริ่มฉีดนี่ใกล้ๆพี่เพนตรงนี้นะพี่เพนชี้ที่ก่อนนี้เนี่ยก่อนนี้เนี่ยพี่เพนชี้เลยเนี่ยเริ่มสาดตรงนี้เลยเนี่ยกลับมาเนี่ยภูชมจันทร์วันเพ็ญนะ ใช่เลย
วันนั้นออกดีสวนนี้สวนนี้ที่ขับพร้อมกันน่ะ
นี่เห็นไหม นี่ มานี้แล้วก็ผมมาล้างมือที่ก่อนนี้
ชอบด้วย
อันนี้ตรงนี้ล้างมือ
มานี่มา
ช่อมันไม่เล็กช่อมันลูกสมบูรณ์น่ะแบบนั้นน่ะเราไม่ต้องเหลือเยอะ
ล้างมือ
มานี่มานี่
แล้วก็เริ่มได้เดินไปเดินไปฉีดยาวไปถึงนู่นเลย
โอ้เดี๋ยวจะไปตัดพวกนี้ไปตัดต่ออีกทีนึงตัดข้างล่างหน่อยนี่มันมีคาอยู่แค่นั้นเองกำลังตัดเลย
นั่งลงนั่งลง
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างออกไปแล้วกัน
เฉยๆเฉยๆ
โอเค ให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกมาข้างบ้านนะมาดูเขาถ่ายทำยาฆ่ายาอินทรีย์
เนี่ยตายหมดเลยเนี่ย
เนี่ยตายแบบเนี้ยเอามือดมได้
ไอ้ดมไอ้กินไปไหน
ให้ดมไหนเอามาให้ที่ดูดมหน่อยที่ดูมีสวนเยอะอาจารย์
ได้
กินได้ด้วยนะ จะกินเอาไว้3 คืน
พอวันที่ 4เผาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้